สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับคุณครูปัญญทิพย์นะคะครูรุ่งในวิชาภาษาไทยนะคะ ยังจำกันได้นะคะ ก่อนอื่นเลยให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมนะคะ ทั้งสมุดหนังสือดินสอยางลบนะคะ แล้วที่อย่าลืมก็คืออย่าลืมสมุดเขียนไทยนะคะ เราจะเริ่มเขียนไทยกันห้าคำนักเรียนเขียนวันที่เรียบร้อยไหมคะเขียนวันที่ให้เรียบร้อยแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราจะมีกันห้าข้อนะคะ พร้อมไหมเอ่ย เอาละ ให้เวลาค่ะ ขณะที่คนไหนที่เขียนเสร็จแล้วนักเรียนก็ดูนะคะภาพข้างหลังเนี่ยนะเป็นภาพอของจังหวัดสุโขทัยเป็นประเพณีลอยกระทงของสุโขทัยมีฉากสวยๆยังอยู่ในช่วง ติดติดลมเขาเรียกว่าอะไรคะติดลมลอยกระทงนะคะนะคะ ถึงแม้ว่าจะผ่านมาแล้วแต่ก็ยัง ติดใจอยู่นะคะก็เลยเอาภาพวิวมา ให้นักเรียนดูนะคะด้านหลังของเรานะคะเอานักเรียนพร้อมไหมคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวคุณครูจะเปลี่ยนสไลด์แล้วนะ ไปได้หรือยัง เอาละ เราจะเริ่มเลยนะคะ พร้อมไหมเอ่ย วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องการอ่านสะกดคำ ฤ รือ แล้วก็คำตรงกันข้ามนะ อ่ะ พร้อมไหมคะ คุณครูก็จะไป PowerPoint เลยนะ เอาละ พร้อมไหมเอ่ย คำที่หนึ่ง วันที่เขียนแล้วนะ จะไปแล้วนะคะ อ้าว มาแล้ว มาแล้ว คำที่หนึ่งค่ะ คำที่หนึ่ง คำที่หนึ่งไม่ยากเลยนะคะ คำว่า ไส้ คำว่าไส้ คำที่สองค่ะ คำที่สอง คำที่สอง คำว่าหัด คำว่าหัด ต่อไปค่ะ สองคำไปแล้วนะคะ คำที่สามค่ะ คำว่าหิด คำว่าหิด หนึ่ง สอง สาม คำผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปคำที่สี่ค่ะ คำที่สี่ คำว่าห่าน คำว่าห่าน เรียบร้อยไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ คำแล้วนะคะ คำสุดท้ายค่ะ คำสุดท้าย คำสุดท้ายคำว่าห้าม คำว่าห้ามนะคะ เรียบร้อยไหมคะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครูทวนอีกครั้งหนึ่ง คำที่หนึ่ง คำว่าไส้ คำที่สอง คำว่าหัด คำที่สาม คำว่าหิด คำที่สี่ คำว่าห่าน คำที่ห้า คำว่าข้าม ห้ามนะคะ ห้าม เอาละ เฉลยแล้วนะ กติกาเดิมค่ะ ถูกขีดเครื่องหมายถูกผิด กากบาทเครื่องหมายผิดแล้วก็แก้ไขด้วย พร้อมนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ มาแล้ว ไส้นะคะ ไส้ ไส้ ถูกไหมเอ่ย ต่อไปค่ะ คำที่สองค่ะ คำว่าหัด คำนี้น่าจะคุ้นเคยเยอะนะ แบบฝึกหัด หัดเขียน หัดอ่านนะคะ คำว่าหัด ต่อไปค่ะ คำที่สามค่ะ คำว่าหิด เป็นโรคชนิดหนึ่งนะคะ เป็นโรคผิวหนัง เอาละ ไปคำที่สี่ต่อเลยนะคะ คำว่าห่านค่ะ ห่าน ห่านคอยาว ห่านตัวใหญ่ ลักษณะคล้ายกับอะไรคะ เป็ดแต่มีคอยาวกว่านะคะ อ่า คำสุดท้ายค่ะ คำว่าห้าม คำว่าห้ามนะคะ เรียบร้อยไหมคะ ห้าคำนะคะ ใครผิดแก้ไขเลยนะจ๊ะ ใครถูกก็ ปรบมือให้เลยค่ะ เอาละ แก้ไขเสร็จหรือยังคะ น่าจะผิดไม่กี่คำนะคะ ดูแล้วเนี่ย น่าจะได้อยู่เนาะ เอาละ ไปแล้วนะ ไปดูซิ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่อง อ่านคำที่มีลึลือนะคะ แล้วก็อ่านคำที่มีความหมายตรงกันข้าม เรายังอยู่ในบทที่เก้าอยู่นะคะ มาดูกันเลย นักเรียนดูนะคะ อ่านและสังเกตคำที่มีลึลือ นะ ดูซิมีคำว่าอะไรบ้าง อ่านตามคุณครูเลยก็ได้นะคะ ลิด ลิด อ่านว่า ริด ลิด อ่านว่า ริด ฤดู อ่านว่า ฤดู ฤดู อ่านว่า ฤดู อ่านได้นะคะ ลองอีกสักครั้งสิ ลิด อ่านว่า ริด ฤดู อ่านว่า ฤดู ต่อไปนะคะ ยังเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิม แต่มีคำเพิ่มเติม อ่ะ คำว่าพฤษภาคม พฤษภาคม อ่านว่า พฤษภาคม พฤษภาคม อ่านว่า พฤษภาคม ฤาษี อ่านว่า ฤาษี ฤาษี อ่านว่า ฤาษี อ่านได้นะคะ พฤหัสบดี อ่านว่า พฤหัสบดี หรือเราจะอ่านอีกแบบหนึ่งว่า พฤหัสบดีก็ได้นะคะ อีกครั้งหนึ่งเป็นการทบทวนเป็นการฝึกอ่านไปด้วยนะคะ พฤหัสบดี หรือ พฤหัสบดี ได้นะคะ อ่านได้สองแบบนะคะ ต่อไป ให้นักเรียนอ่านและสังเกต ให้นักเรียนอ่านและสังเกต สังเกตคำที่มีความหมายตรงกันข้าม มีความหมายตรงกันข้ามนะคะ ดูซิ มีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกเลย ดำ คำว่าดำ นักเรียนคิดว่าคำว่าดำเนี่ยตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะ ติ๊กตอก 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 ไม่ยากเลย ได้คำตอบไหมคะ อ้าว เฉลยค่ะ ดำก็ตรงข้ามกับขาว ดำตรงข้ามกับขาวนะคะ ดูอีกซิ คำว่าอะไร คำว่าหนัก คำว่าหนัก หนักตรงข้ามกับอะไรคะ โอ้โห ปุยนุ่นเลย ใช่ไหมคะ หนักก็ตรงข้ามกับคำว่าเบา หนักตรงข้ามกับคำว่าเบา ต่อไป คำว่ามืด คำว่ามืดค่ะ คำว่ามืด ตรงข้ามกับอะไรคะ เอกอีเอกเอกอ่า อะไรเอ่ยไก่เหรอ ไม่ใช่นะคะ อ่า มืดตรงข้ามกับคำว่าสว่างค่ะ มืดตรงข้ามกับคำว่าสว่างนะคะ อีกคำหนึ่ง คำว่ามาก มากตรงข้ามกับคำว่า คำว่าน้อย มากตรงข้ามกับคำว่าน้อยนะคะ เอาละ มีอะไรอีก สุข เอ๊ะ คำว่าสุขตัวนี้ สุขสะกดด้วยตัวขอไข่คือความสุข แล้วมันจะตรงข้ามกับอะไรล่ะคะ ใครรู้บ้าง เอ๊ะ ได้ยินแว่วๆ ได้ยินแว่วๆ สุขก็ตรงข้ามกับคำว่าทุกข์นะคะ คำว่าทุกข์นี้มีขอไข่กะลันด้วยนะคะ ซึ่งตัวไหนที่มีตัวกะลันอยู่ด้านบนเราจะไม่อ่านออกเสียงตัวนั้นนะคะ เอาละมาดูคำว่าใหม่ค่ะ ใหม่ ตรงข้ามกับคำว่า ตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะ อ้าว ตรงข้ามกับคำว่าเก่านะคะ ตรงข้ามกับคำว่าเก่า มาดูซิ ชุดต่อไปคืออะไร มีอีกตั้งหลายคำนะคะ มาดูคำแรกก่อนเลย ร้อน ร้อนค่ะ ร้อนมากๆเลย ร้อนตรงข้ามกับอะไรคะ ใครตอบได้บ้าง เอาละ เห็นแล้วว่าตอบได้ ร้อนก็ตรงข้ามกับคำว่าหนาวนะคะ ร้อนตรงข้ามกับคำว่าหนาว ใช่ไหมเอ่ย ไม่รู้ครับครู อ่า ต่อไปหอมค่ะ เอ๊ะ หอม ดอกไม้หอม ตรงข้ามกับอะไรนะ คำว่าหอม ตรงข้ามกับคำว่า คำว่า คำว่าเหม็นค่ะ หอมตรงข้ามกับคำว่าเหม็นนะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าอะไรเอ่ย คำว่าปิดนะคะ คำว่าปิด ปิดมันน่าจะตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะ ตรงข้ามกับคำว่า ได้ยินเสียงตอบด้วยนะคะ ปิดก็ตรงข้ามกับคำว่า เปิดสิคะ อ่า ปิดตรงข้ามกับคำว่าเปิดนะคะ ต่อไป ดีใจค่ะ ดีใจ ดีใจตรงข้ามกับคำว่าอะไร ดีใจนี่ยิ้มร่าเลยนะคะ แล้วคำตรงกันข้ามกับมันก็คืออะไรล่ะคะ เสียใจ ดีใจ ยิ้ม เสียใจก็ร้องไห้น้ำตาไหลนะคะ ดีใจตรงข้ามกับเสียใจนะคะ ต่อไปค่ะ หัวเราะ หัวเราะ หัวเราะตรงข้ามกับอะไรคะ ตรงข้ามกับคำว่า อะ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  ได้ไหมเอ่ย ร้องไห้ค่ะ ร้องไห้ ร้องไห้นะคะ หัวเราะตรงข้ามกับคำว่าร้องไห้ ต่อไป ความดี ความดีตรงข้ามกับอะไรเอ่ย ความดี โอ้โห นักเรียนตอบกันมาเก่งมากเลยนะคะ ความดีตรงข้ามกับความชั่วนะคะ ความดีตรงข้ามกับความชั่ว เอาละ เดี๋ยวมาทวนคำอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ร้อนตรงข้ามกับหนาว หอม ตรงข้ามกับเหม็น เปิด ตรงข้ามกับปิด อ้าว ขอโทษทีค่ะ คุณครูอ่านผิด ปิด ตรงข้ามกับคำว่าเปิดนะ ต่อไปค่ะ ดีใจ ตรงข้ามกับคำว่าเสียใจ หัวเราะ ตรงข้ามกับคำว่า ร้องไห้ ความดี ตรงข้ามกับความชั่ว อ่านได้นะคะ ถ้านักคนไหนอ่านไม่ได้ก็อ่านซ้ำหลายๆครั้งนะคะ ต่อไปเราจะมาฝึกอ่านประโยคกัน ดูซิ วันนี้คุณครูมีประโยคอะไรให้นักเรียนฝึกอ่านบ้าง พร้อมเลยนะ ประโยคแรกเลย พ่อลูกกอดกันอย่างมีความสุข อ่านตามได้นะคะ พ่อลูกกอดกันอย่างมีความสุข ต่อไปดูซิประโยคที่สอง พ่อทำงานหนักและเหนื่อยมาก พ่อทำงานหนักและเหนื่อยมาก สองประโยคผ่านไป ต่อไปค่ะ เราเรียกพระเจ้าอยู่หัวว่าในหลวง เราเรียกพระเจ้าอยู่หัวว่าในหลวง อีกครั้งหนึ่งค่ะ พ่อบอกว่ารัชกาลที่เก้าทรงงานหนัก พ่อบอกว่ารัชกาลที่เก้าทรงงานหนัก มีทั้งหมดสี่ประโยคให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ มาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ประโยคที่หนึ่ง พ่อลูกกอดกันอย่างมีความสุข ประโยคที่สอง พ่อทำงานหนักและเหนื่อยมาก ประโยคที่สาม เราเรียกพระเจ้าอยู่หัวว่าในหลวง ประโยคที่สี่ พ่อบอกว่ารัชกาลที่เก้าทรงงานหนัก เราฝึกอ่านกัน อ่านประโยคกันทั้งหมดสี่ประโยคแล้วนะคะ ต่อไป เราจะมาฝึกอ่านคล่องร้องเล่นกันนะคะ ฝึกอ่านคล่องร้องเล่น เรื่องรักแท้ เรื่องรักแท้นะคะ พร้อมไหมเอ่ย พร้อมแล้วนะ อ่านตามคุณครูได้เลยนะคะ รักพ่อและรักแม่ รักพ่อและรักแม่ รักแน่แท้ ปานดวงใจ รักแน่แท้ ปานดวงใจ พ่อแม่ มีแต่ให้ พ่อแม่ มีแต่ให้ ลูกสดใส ทุกเวลา ลูกสดใส ทุกเวลา พ่อแม่ งานหนักหน่วง พ่อแม่ งานหนักหน่วง แต่ในหลวงหนักยิ่งกว่า แต่ในหลวงหนักยิ่งกว่า ถวายพระพร พระราชา ถวายพระพร พระราชา พระราชินี ทรงพระเจริญ พระราชินี ทรงพระเจริญ ยากไหมคะ แต่ละคำไม่น่ายากเนาะ อ้าว ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ นักเรียนจะได้อ่านหนังสือได้คล่องขึ้นนะคะ ยิ่งอ่านมากยิ่งรู้มาก ยิ่งอ่านมากยิ่งเก่งนะคะ ยิ่งอ่านนักเรียนต้องออกเสียงด้วย จะทำไมต้องให้ออกเสียงอ่ะ อ้าว นักเรียนจะได้รู้นะคะ แล้วผู้ปกครองที่ฟังจะได้รู้ว่านักเรียนอ่านถูกหรืออ่านผิดนะคะ อ่านถูกต้องไหม ออกเสียงรู้ ออกเสียงได้ไหม เว้นวรรคได้ไหม อะไรอย่างนี้นะคะ ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ เอาละ ต่อไป ต่อไปให้นักเรียนเตรียม เตรียมเลย แบบฝึกหัดทักษะภาษา แบบฝึกหัดทักษะภาษา วันนี้เราจะมาทำสามหน้านะคะ ทำสามหน้า แบบฝึกหัดทักษะภาษา ทำสามหน้า แต่บอกแล้วนะ ครูจะไม่ทำให้หมดนะจ๊ะ ให้ทำแค่ ให้ทำแค่นิดนิดหน่อยหน่อย อ่า แล้วนักเรียนก็ทำเอง แล้วนักเรียนก็ทำเอง เปิดหรือยังคะ หน้าเก้าสิบนะคะ เปิดหน้าเก้าสิบนะ อ่า ข้อที่แปดค่ะ ข้อที่แปดใหญ่ ข้อที่แปดใหญ่ ข้อที่แปดใหญ่คำสั่งให้นักเรียนจับคู่คำตรงกันข้ามให้ถูกต้อง เมื่อกี้เราอ่านไปแล้วใช่ไหมคะ คำตรงกันข้าม ง่ายๆเลย เขาให้นักเรียนโยง จับคู่ก็คือขีดเส้น ขีดเส้นไปหาคำที่เป็นคำตรงกันข้าม มีคำว่าอะไรบ้างล่ะคะ อ่า มาดูแถวแรกก่อน แถวทางด้านซ้ายมือ ทางด้านซ้ายมือนะคะ มีคำว่าความรัก กลางวัน ความชั่ว สว่าง หัวเราะ หอม เสียงดัง มาดูทางด้านขวามือบ้าง มีคำว่า ร้องไห้ เหม็น ความเกลียด กลางคืน เสียงค่อย ความดี มืด อ้าว เรียบร้อยนะ คราวนี้เราจะมาทำละ เราอ่านไปแล้ว เรารู้แล้วว่ามีคำอะไรบ้าง คุณครูจะมาเริ่มตั้งแต่คำแรกเลยนะ คำว่าความรัก จะโยงไปหาคำว่าอะไรดี ที่มันตรงกันข้ามกัน เอ๊ะ ความรักโยงไปหาร้องไห้ได้ไหม โยงไปหาเหม็นได้ไหมล่ะคะ ความรักโยงไปหาความเกลียด หรือว่าโยงไปหาคำว่ากลางคืน ความรักกลางคืน ความรักเสียงค่อย ความรักความดี หรือว่าความรักมืด เอ๊ะ โยงไปหาคำไหนดีเอ่ย ได้แล้วเนาะ เพราะว่าเราอ่านมาแล้วนะเนี่ย โยงเลย ความรักก็โยงไปหาความเกลียด ความรัก ความรักนะ โยงไปหาคำว่าความเกลียด ต่อไปลองอีกสักคำสิ คุณครูใช้คำว่ากลางวันนี่แหละ กลางวันเราจะหาคำตรงกันข้าม กลางวันมันก็ต้องตรงกันข้ามกับคำว่าอะไรล่ะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ อ่ะ กลางวันก็โยงไปหากลางคืน อีกสักคำหนึ่ง ที่เหลือนักเรียนจะได้ทำนะคะ คุณครูยกตัวอย่างให้อีกหนึ่งคำ เอาละ คำว่าเสียงดัง โยงไปหาเสียงค่อย คุณครูทำให้สามข้อ ที่เหลือทำเองนะจ๊ะ อย่าปล่อยว่างและให้หน้าเหมือน อย่าให้ เอ่อ ในหน้าที่ เก้าสิบ เหมือนคุณครูแบบนี้สามข้อไม่ได้นะจ๊ะ ต้องให้ครบ นักเรียนต้องหาคำว่าความชั่วโยงไปหาอะไร มีความชั่ว สว่างหัวเราะ หอม ยังไม่มีคู่เลย ยังไม่มีคำตรงกันข้ามเลย ต่อไปค่ะ มาดูในหน้าที่ เก้าสิบหก นะคะ ครูไม่แน่ใจซะแล้วว่าคุณครูใส่หน้าให้ถูกหรือเปล่าเนี่ย แต่มันเป็นข้อเก้าใหญ่แล้วกัน มันเป็นข้อเก้าใหญ่นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยระบายสีคำที่เขียนถูกต้อง โอ้โห ไม่ยากเลย ดูสินะ่ะ มันก็อ่านไม่ได้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดคำไหนที่มันผิดมันก็จะอ่านไม่ได้อะ แต่คำไหนที่มันถูกมันก็จะอ่านได้ใช่ไหมคะ ตัวอย่างเช่นคำว่าเลิกเนี่ย คำข้างหน้าเนี่ยมันอ่านไม่ได้นะคะเนี่ย ครูไม่แน่ใจอะ ครูสะกดไม่ได้ค่ะ อ่ะ แต่คำที่ถูกคือคำที่สาม คราวนี้มาดูซิ ข้อที่หนึ่ง เออ คำไหนถูกต้องคะ อ่านเองเลยนะ อ่านเองเลยนะ ได้ไหมเอ่ย คำที่ถูกต้องก็คือคำว่า ปิ้ง ฤดูค่ะ คุณครูระบายสีทับไปเลย ให้นักเรียนใช้สีอ่อนๆนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นตัวหนังสือด้วย อีกสักข้อหนึ่งเนาะ ที่เหลือจะให้นักเรียนทำเอง อ้าว ข้อสองละกัน ข้อสอง พฤษภาคม พฤษภาคม ออกเสียงเหมือนกันเลยค่ะ แต่เขียนต่างกัน แต่คำไหนล่ะคะที่เขียนถูก ได้ไหมเอ่ย ใช้สีอะไรก็ได้นะคะ หลากหลายสีก็ได้ หรือจะสีเดียวก็ได้ ใครไม่มีสีก็ให้ใช้ดินสอระบายก็ได้ แรงเงาเอาก็ได้นะคะ แต่ขอให้ทำ อ่ะ มาดูข้อที่สอง คุณครู คำที่ถูกต้องอยู่ที่คำที่สองนะคะ ที่เหลือทำเองนะคะ เอาละ มา ตรงนี้ใครจะลอกก็ได้นะคะ ใครจะลอกก็ได้ เพราะว่าเขาข้อสิบใหญ่เนี่ย เขาให้คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด ตัวบรรจงเต็มบรรทัด และฝึกอ่าน เรามาฝึกอ่านกันก่อนแล้วค่อยเขียนนะคะ รักพ่อและรักแม่ รักแน่แท้ ปานดวงใจ พ่อแม่มีแต่ให้ ลูกสดใสทุกเวลา พ่อแม่มุ่งทำงาน รัชกาลที่เก้าทรงยิ่งกว่า พวกเราชาวประชา สำนึกในพระกรุณาธิคุณ เขาให้นักเรียนคัดตัวบรรจงแค่สี่บรรทัดเองนะ เอาละคุณครูก็คัดเหมือนกันแหละ พร้อมเลยนะคะ ปั้มไปแล้ว คัดเร็วมากเลยคุณครูสวยด้วย นักเรียนก็ต้องคัดสวยๆนะจ๊ะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดก็คือเต็มบรรทัดของเขานะคะ เอาละคุณครูคัดได้สองบรรทัดละ สามบรรทัดแล้วค่ะ เร็วหน่อยนะคะ คุณครูทำเร็ว อันนี้ไม่ต้องไปมองซ้ายมองขวาไม่ต้องถามใครเลยค่ะ แค่คัดตามที่เขามีข้อความมาให้นะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วหน้านี้นะคะสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้นะคะ งานในวันนี้แบบฝึกหัด แบบฝึกหัดทักษะ ภาษา หน้าที่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก และ เก้าสิบเจ็ด นะ สามหน้านะคะ สามหน้า เรียบร้อยไหมคะ สามหน้านะคะ อ้าว ถ้าเรียบร้อยแล้ว สำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ ค่ะ สำหรับวันนี้ คุณครูก็จะจบในชั่วโมงนี้ให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านมากๆ ฝึกอ่านมาก ยิ่งรู้มาก ยิ่งอ่านเก่งนะคะ สำหรับวันนี้ ครูลุงก็บ๊ายบาย